ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ กลับมาพบรายการ Bible the Way นะครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ผมออกมาเร็วหน่อยนะฮะก็สามารถที่ถ่ายทำรายการได้นะครับ วันนี้แสงแดดนะครับ แหมเหมือนกับแสงในสตูดิโอนะครับเราชอบแสงแบบนี้นะฮะ เพราะว่าจะทำให้ภาพนี้เคลียร์นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะฮะ ก็ยังคงหนุนใจกันทุกรายการพี่น้องครับเกี่ยวกับพระคำพระเจ้านะครับ พี่น้องติดตามงานผมมาหลายปีก็รู้ว่า งานทั้งหมดทุกรายการเราจะโฟกัสไปที่พระวจนะของพระเจ้านะครับเป็นหลักนะฮะ แล้วก็สอนหนุนใจแนะนำนะฮะเพื่อพี่น้องทุกคนสามารถที่จะ นำถ้อยคำพระเจ้ามา ก็เรียกว่าประยุกต์ใช้นะครับกับการดำเนินชีวิตนะครับในแต่ละวันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งหนึ่งนั้นเราจะเจออะไรบ้างใช่ไหมฮะ เพราะนั้นการที่เราสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้เยอะๆนะฮะเราก็สามารถที่นำมาใช้ได้เยอะเหมือนกัน ก็เหมือนเรา สะสมเงินไว้ในธนาคารใช่ไหมครับพอเรามีปัญหาจำเป็นต้องใช้เราก็เบิกจ่ายออกมาใช่ไหมครับพี่น้องสามารถที่จะใช้นะในเรื่องต่างๆได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะเลี้ยวขวานะครับ จะออกไปเส้นนะ ขนานคู่กับถนนพระราม 9นะครับ ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับ วันนี้ภาพออกมาสวยนะครับ สดใสนะครับเพราะว่าแสงดีมาก ก็จอดรอ ไฟเขียวนะครับตอนนี้ทางตรงเขียวนะครับแต่ว่า เลี้ยวขวายังเป็นสีแดงอยู่นะ คือถ้าผมไปทางตรงเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงออฟฟิศแล้วครับ ก็เลยถือโอกาสเลี้ยวขวานะเพื่อเพิ่มระยะทาง นะครับในการ จัดรายการบนรถนะฮะ วันนี้ก็มีพระคำพระเจ้าพี่น้องครับแบ่งปันหนุนใจพี่น้องนะครับเพื่อดึง ความคิดของพระเจ้านะครับ เข้ามาเสริมนะในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันในสุภาษิตบทที่11ข้อ24กล่าวว่า บางคนยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งบางคนยิ่งยึดสิ่งที่ควรจำหน่ายไว้ยิ่งขัดสนก็มี นี่ก็เป็นคำสอนในเชิงเปรียบเทียบนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าสอนเราเป็นคนที่มีใจกว้างขวางเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งนะครับการเข้ามามีส่วนนะครับในการรับใช้พระเจ้านะอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะฮะ เราได้ของประทานอะไรมาพี่น้องครับเราก็นำมาใช้ร่วมกัน นะครับ แล้วก็เราควรที่จะแชร์และแบ่งปันนะครับสิ่งดีๆ นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ร่วมกันนะ บางครั้งเราอาจจะมี นะครับทรัพย์สินของเงินทองเหลือเฟือนะครับคำว่าเหลือเฟือคือพี่น้องมีกำลังที่จะช่วยผู้อื่นได้ นะครับเราก็ควรจะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับในขอบเขตที่จำเป็น และสิ่งสำคัญนะครับเนื่องจากว่าเงินและทองเป็นของพระเจ้า นะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจช่วยใครด้านเงินทองเนี่ยนะพี่น้องผมหนุนใจว่าอธิษฐาน นะขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับ คือเมื่อช่วยไปแล้วนะครับพี่น้องจะได้สบายใจ ไม่ต้องมานั่งตะกิดตะขวงใจนะครับ เพราะจริงแล้วพระบิดาก็เตือนและสอนว่าอะไรครับเมื่อ เราให้เงินไปแล้วนะครับอย่าคิดว่าจะได้คืนนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอีก ข้อหนึ่งนะครับที่อยากจะ หนุนใจพี่น้องด้วยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นหลายคนพี่น้องครับมีภาระใจอยากจะช่วย <coughs> แต่พอช่วยไปแล้วพี่น้องครับ มันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ช่วย นะครับหรือ มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับหลายคนรู้สึก ไม่สบายใจ บางครั้งถึงขนาดมีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ผมอยากหนุนใจพี่น้องครับเราแจกจ่ายนะครับออกไป นะครับเราก็ต้องอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ อย่างผมอาจจะไม่มีเงินทองมากเพียงพอในการแจกจ่ายผู้อื่น แต่อย่างน้อยผมก็มีความรู้ความสามารถ นะครับที่จะนำมาแจกจ่ายนะครับเช่นนี่ฮะเปิดสอนอบรมพี่น้องครับ ฟรี นะฮะสำหรับพี่น้องที่อยากจะ เรียนรู้นะครับในการถ่ายทำรายการนะครับการ ถ่ายทำกับมือถือตัดต่อกับแอปต่างๆคือผมมีสิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็อยากจะนำมาแบ่งปันแจกจ่าย นะครับ เพื่ออยากเห็นพี่น้องหลายๆคนนะครับที่สนใจงานด้านนี้นะครับก็สามารถที่จะไปต่อยอด ไปรับใช้พระเจ้าได้นะครับ ก็เป็นตามที่พระบิดาได้กล่าวไว้นะฮะ ยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งนะครับ ผมเองสัมผัสได้พี่น้องครับตั้งแต่เริ่มต้นในการทำธุรกิจ นะครับเราก็แจกจ่ายมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่ยุคของทำซีดีเมื่อก่อน นะครับเราไม่ได้ขายพี่น้องครับ ซีดีเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเราทำแจกฟรีนะครับไปทั่วโลกเลย นะครับ พระเจ้าก็อวยพรมาตลอดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคริสเตียนทุกคนต้องมีประสบการณ์กับการอวยพรที่มาจากพระเจ้า นะครับ การอวยพรจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราเชื่อฟัง แล้วก็นำในสิ่งที่พระเจ้าสอนพระเจ้าแนะนำนะครับนำมาปฏิบัตินะครับด้วยความเต็มใจนะครับไม่ใช่ฝืนใจด้วยความเต็มใจนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงแยกที่จะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับออกไปทาง สี่แยกคลองตันนะครับข้างหน้าผมเห็นสถานีรถไฟฟ้าพี่น้องครับ นะครับเป็นสถานีไฟฟ้าที่มุ่งตรงไปยังสุวรรณภูมินะครับ Airport Link นะครับ ตรงนี้ก็ จะแออัดนิดนึงนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกคลองตันนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปก็เข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ ถ้าตรงไปก็พระโขนงนะ เลี้ยวซ้ายก็เข้าสู่ถนนพัฒนาการนะครับ ก็ผมวนหนึ่งรอบนะครับเพื่อมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับระหว่างการเดินทาง ก็ยังคงหนุนใจท้าทายพี่น้องครับสำหรับ การมีส่วนร่วมนะครับในงานภารกิจพระเยซูคริสต์นะฮะในแต่ละวันนะครับ เราต้องมั่นใจว่า พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยมั่นใจว่า เราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกและก็แต่งตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีภาระใจนะครับในแต่ละวัน อย่างที่แบ่งปันไปแล้วพี่น้องครับคนไทยอีกมากมายยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะครับยังไม่เข้าใจถึงแผนงานความรอดนะครับ เราซึ่งเป็นคนงานของพระเจ้าก็ต้องฉวยโอกาสนะครับในแต่ละวันในการชี้แจงและอธิบายเนี่ย ซ้ายขวามือผมนี่จะเป็นทางด่วนนะครับ นี่เราเข้าเส้นถนนพัฒนาการนะครับ นี่กำลัง ย้อนแสงเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยขับมาพี่น้องจะเจอสะพานลอยสองสะพานนะครับ จากแยกคลองตันนะฮะหรือลงจากสะพานข้ามแยกคลองตันมานะครับจะเป็นสะพานลอยข้ามถนน นะครับ พอผ่านสะพานลอยข้ามถนนนะครับ นะ อันที่หนึ่ง พี่น้องก็ชิดซ้ายได้เลยครับเพราะว่า อันที่สองก็จะเป็น ซอยพัฒนาการ15นะครับ ก็เป็นซอยที่ ตั้งของมูลนิธิโฮลิโซนนะครับ ตอนนี้ซอย13เขา ทำถนนเสร็จแล้วนะครับต่อไปผมอาจจะได้เข้าทางลัดเหมือนเดิม ตอนนี้ผมเลี้ยวเข้าซอยพัฒนาการ15นะฮะ สำหรับพี่น้องที่อยากจะมาเรียนนะครับฝึกฝนการใช้เทคโนโลยีนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้านำรถมานี่ก็อาจจะลำบากเรื่องที่จอดรถหน่อยนะครับ หรือถ้าพี่น้องไปอุดหนุนฮะ ซื้อของที่ ร้านเรเดียนนะครับที่จากร่มเย็นนะครับอยู่ถัดไปอีกซอยหนึ่งนะครับก็รถไปจอดที่นั่นได้นะครับ แล้วค่อยเดินมาเพราะว่า ด้านหลังของซอย15 17นี้ทะลุกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเอารถมาจอดหน้าออฟฟิศเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องแล้วก็ เปิดกระจกนะฮะ เพราะรถคันนี้เนี่ยควันไอเสียจะเยอะนะฮะแล้วมีกลิ่นนะครับ เรามีพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับที่ เราเองก็พูดคุยกันอยู่นะครับแบ่งปัน นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้พี่น้องครับเราเองก็ต้องรักเพื่อนบ้าน การรักเพื่อนบ้านก็ต้องคุยกับเพื่อนบ้าน จะบอกว่ารักเพื่อนบ้านแล้วไม่คุยกับเพื่อนบ้านเลยพี่น้องครับผมว่ามันก็แปลกประหลาดนะฮะ เราต้องคุยนะครับหรือ ไปไหนมาไหนนะพี่น้องครับถ้ามีซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาบ้างพี่น้องครับ ที่จะมาแชร์แบ่งปันนะครับอย่างเงี้ยยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งผมเชื่อครับว่า ถ้าคริสเตียนมีหัวใจนะครับในการแบ่งปันแจกจ่ายนะครับพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้แน่นอน เคยเจอ พระคำข้อนี้ไหมครับ ว่าเหมือนกับให้พระเจ้ายืมนะครับ แล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะคืนให้นะยัดสั่นแน่นพูนล้นนะครับคือต้องมีหัวใจเหมือนกับพระเจ้านะครับ พระเจ้าคิดดูพี่น้องนะ ยอม นะเสียสละนะครับพระบุตรองค์เดียวพระองค์นะครับ เพื่อช่วยคนบาปทุกคนทั่วโลก และพระเยซูเจ้าเองก็ยอมเชื่อฟัง นะครับยอมมาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน นะครับและพระพรก็เกิดขึ้นอย่างมากมายจนมาถึงเราทั้งหลายซึ่งเป็นคนไทยด้วย เพราะฉะนั้นผมอยากเห็นคริสเตียนไทยพี่น้องครับที่จะตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้น เพราะทุกวันนี้ถ้าเราเป็นคริสเตียนแค่ไปโบสถ์วันอาทิตย์แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนคนทั่วไป นะครับ ผมว่าต้องกลับใจใหม่นะฮะเพราะว่าเราเองนี่ก็ต้อง ตั้งใจในแต่ละวันนะครับแล้วก็เตือนตัวเองอยู่เสมอว่า เราอยู่เพื่อพระคริสต์นะฮะ และการอยู่เพื่อพระคริสต์นะครับเราต้องทำอะไรบ้าง นะครับจริงๆแล้วในพระคัมภีร์หรือคู่มือของคริสเตียนเนี่ยนะครับก็บอกไว้ชัดเจนว่าการอยู่เพื่อพระคริสต์นั้นเราต้องดำเนินชีวิตอย่างไรและเราต้องปฏิบัติอย่างไรกับพระเจ้าเราต้องปฏิบัติอย่างไรกับเพื่อนบ้าน โอเคพี่น้องครับวันนี้ก็ถือเป็นรายการแรกนะครับของวันนี้นะฮะ นะครับรายการ Bible the Way นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีรายการ นะครับToday Prayer นะครับคือคำอธิษฐานวันนี้ด้วยนะครับก็อาจจะจัดสลับกันนะครับกับบางรายการนะครับเอาไว้เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยตัดต่อเรียบร้อยพี่น้องครับก็จะอัพนะขึ้นทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับบางส่วนก็นำไปถ่ายทอดสดนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับสวัสดีครับ